สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ ผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนาแล้วก็ตาม คลองนะครับ ไปดูว่าจะมีคนมาหาปลาหรือเปล่าหรือว่ามา ทำอะไรสักอย่างตามท้องไร่ท้องนาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนาที่ข้าวกำลัง จะแตกกอนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ มาถึงที่ คลองเหมืองกลางแล้วนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับลัดเลาะไปตามคลองเหมืองกลางแล้วก็ไปที่คลองที่เขาเรียกกันว่าล้องนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงประมาณสัก 10 นาฬิกานะครับ โอเค นี่วันนี้น้ำน่าจะเยอะนะครับนี่ วันนี้น้ำเยอะนะครับ อากาศร้อนนะครับ ไม่ได้มา อาทิตย์เดียวนะครับ ข้าวก็แตกกอ เยอะแล้วนะครับ ก็จะมีคนมาเก็บผักบุ้งนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ พอดีวันนี้ผมจะ ไป เปลี่ยน ชุดปั๊มเบรกนะครับ แล้วก็ไป เปลี่ยนซีลโช้ค ก็เลยพาเพื่อนๆนะครับ มาดูบรรยากาศท้องทุ่งนา ก่อนนะครับ ก็ ส่วนมากนะครับจะมีหุ่นไล่กาเยอะเลยนะครับ อันนั้นก็มีอยู่สี่ตัว หุ่นไล่กาสี่ตัว น้ำเยอะนะครับวันนี้ ปกติตรงนี้ไม่ท่วมนะครับ โอ้ ครับ นี่ เขาก็ได้เอาน้ำเข้านาแล้วนะครับ เพื่อจะแช่ข้าวแล้วนะครับนี่ ครับ ข้าวโตแล้วก็ต้องเอาน้ำเข้านะครับเอาน้ำเข้าเพื่อเอาไว้แช่ ให้ ข้าวได้โต เร็วขึ้นประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าข้าวส่วนมากจะชอบน้ำนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ สายๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว วันไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาบรรยากาศ ยามเช้าๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ มาเอาบรรยากาศยามเช้าๆให้เพื่อนดู ยามที่ท้องทุ่งนามีแต่ ต้นข้าวนะครับ เขียวขจี ตามท้องไร่ท้องนา นะครับ นี่ข้าวเริ่มจะ น่าจะขึ้นมาถึงหัวเข่าแล้วนะครับ ขนาดมันก็ประมาณศอกนะครับ ข้าวโตขึ้นมาประมาณศอกหนึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผมนะครับมีท่อ นี่จะเป็นที่บ้านผมก็เรียกว่าท้างนะครับ ท้างนา น้ำก็จะล้นเข้าไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อนะครับผม ว้าว ครับ บรรยากาศนะครับ นี่รู้สึกว่านาไร่นี้นะครับ ข้าวจะน้อยนะครับ ข้าวไม่เยอะ เป็นบรรยากาศที่ ตอนนี้ผมคิดว่าร้อนนะครับ <laughs> อากาศร้อนนะครับ โอ้โห อากาศร้อน นี่นาไร่นี้ก็ข้าวน่าจะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ข้าวห่างนะครับ เนี่ย แต่ เขาก็ใช้วิธีดำเอานะครับ ถ้าข้าวห่างวันนี้มันเพลี้ยแดงลงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใบปลายแดงหมดเลยครับ นี่จะเป็นสวนมะระนะครับ สวนมะระนะครับ ไม่รู้เจ้าของสวนอยู่หรือเปล่านะครับ รู้จักอยู่นะครับ เจ้าของสวน โอ้โหมะระกำลังโตเลยครับ นู่น นะครับ มะระกำลังโตเลย น่าจะได้เก็บแล้วนะครับ น่าจะได้เก็บขายแล้วนะ เอามาเก็บขายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ปลาน่าจะเยอะนะครับนี่ เดี๋ยวทำธุระเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะ มา ดูนะครับ มาดูว่ามีคนมาหาปลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นอีก คลิปหนึ่งนะครับ เป็นอีก EP หนึ่ง กลับมา EP นี้ผมจะไป ซ่อมรถก่อนนะครับ นี่ทางดีๆมีนะครับ มีไปนะครับ ทางดีๆ แต่ผม เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ชอบ มาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทางดีๆไม่มีนะครับ ว้าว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  ดูครับ สุดยอดครับ ใบทำไมแดงอย่างนี้ไม่รู้นะ ข้าว เพี้ยแดงลงหรือเปล่าเพี้ยไฟเขาเรียกเพี้ยไฟนะครับ ข้าวใบแดงหมดเลยครับปลายแดง ว้าวว้าวว้าว เอ้ย ขับรถมือเดียวนะครับเนี่ย อีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ ถ้าลง ร่องก็ลงไปเลยนะครับเนี่ย ร่องเมืองกลางนะครับ ว้าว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  นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะครับวันนี้บ่ายๆมาไม่แน่ใจนะครับว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งหว่านนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งหว่าน ข้าวก็กำลัง โตนะครับได้คืบหนึ่งได้นะครับ ทางทุลักทุเลนะครับ ตอนช่วงนี้ไม่มีคอนกรีตนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ โอ้โห แดดร้อนมากๆนะครับผม ว้าวนกเงานก ว้าว นี่จะเป็นร่องนะครับเป็นคลองอีกคลองหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็น คลองใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเห็นเขาพ่นยาอยู่นะครับ ข้าวก็เหมือนจะไม่ขึ้นนะครับ ข้าวอะไรนี่ นี่ก็เป็นฝาย กั้นน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำเข้านาครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับผม นะครับบรรยากาศ ครับผมถ่ายให้ดูบรรยากาศ ไม่รู้ว่าเพลี้ยไฟลงหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าปลาย ต้นข้าวนะครับ แดงไปหมดนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงสายๆหน่อยนะครับ นี่ก็ วันนี้น้ำไหลแรงนะครับ น้ำที่คลองร้องนะครับ ครับถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ช่วงนี้ไม่มีฝนนะครับ เมฆฝนไม่มีแสงแดดจ้าเลยนะครับ ว้าว นี่ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อครับผม เลยกินกับยัง <laughs> ก็ เรียกกินข้าวนะครับ มีคนเรียกกินข้าวนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอเดี๋ยวจะพาเข้าไปกินข้าวไป นั่งกินนั่งอะไรกับเขานะครับ แต่ตอนนี้ เพิ่งรู้จักกับเขาก็เลยเกรงใจเขานะครับ ไม่ค่อยอยากจะนั่นเท่าไหร่นะครับ นะครับก็คลิปนี้ก็ พามาชมบรรยากาศนะครับ ยาม สายๆหน่อยนะครับอ๋ออันนี้เริ่มเพิ่งได้ไถนะครับ น่าจะได้ หว่านทีหลังเขานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า อยู่ติดถนนนะครับหว่านทีหลังก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ พาชมบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนา ยามสายๆหน่อยนะครับ นี่ครับ โอ้ยแดดร้อน แดดกัน ผักขมนะครับนี่ ผักขมผักขมผักขม น้ำแดงมากนะครับวันนี้ โอเคครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ จะลาไปด้วยบรรยากาศ แบบนี้นะครับ บรรยากาศที่สวยๆนะครับ บรรยากาศที่ ภูเขาสูง หลัง อะไรอะ ต้นไม้นะครับหลังหมู่บ้านจะเป็นภูเขานะครับเป็น อะไรที่สวยงามนะครับถ้าแดด แรงๆนะครับไม่มีหมอกไม่มีอะไรนะครับ แถวนี้นะครับจะสวยมากๆนะครับ นี่จะสวยมากๆถ้าแดดไม่แรงนะครับไอ้ถ้าไม่มี เมฆนะครับ นี่มีเมฆมีอะไรก็มีหมอกเมฆก็เลย ดูแล้วไม่ค่อยสวยนะครับ จะมืดๆหน่อยนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่สวยงามนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับทั้งชมคลิปและก็หนังขายยานะครับให้มาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจนะครับผม คลิปนี้ก็โบกมือบ๊ายบายนะครับคลิปต่อไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม